สวัสดีอีกครั้งหนึ่งครับนี่นะครับรายการ
Snake Snake
Fish Fish
งูปลาปลาครับอันนี้เป็นตอนที่สองของสุดยอดพ่อพันธุ์งูเหลือมฟาร์ม อาร์ เอฟ
Snake Snake Fish Fish.
งูงูปลาปลา
เฮ้ยโอ้โหนี่ไม่สดชื่นเลยรายการเรามีท่าท่าเปิดรายการด้วยนะครับ รู้รู้ใช่ไหมว่าเรามีท่าอ่าโก้จะได้ทำคนแรกนะครับอ่าดูพี่บีนะ Snake Snake Fish Fish โอเคพร้อม พูดพร้อมกันนะครับพูดพร้อมกันนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวยังไงนะ
นี่งูก่อนนี่ snake เลื้อย
ไม่เตรียมมาก่อนนะ
เพิ่งคิด Snake Snake
Snake Snake Fish Fish
Fish Fish โอเคนี่ได้แล้วครับเริ่มเลยดีกว่าอันดับที่หก อันนี้เป็นหนึ่งใน morph ที่ทำเงินให้เราครับก็คือ Albino Golden Child Sunfire ครับนี่นะครับ สาย Albino Golden Child จะทำให้สีเหลืองของงูเผือก เป็นสีส้ม บวก Sunfire เข้าไปอีกนะครับ ก็ งดงามตามรูป
ตายก็จะเกลี้ยง
สายนี้เป็นของไต้หวันครับ Albino Golden Child มาจากไต้หวันสายอลันเวย ตัวนี้ ระดับเท่าไหร่หกแล้วกันตัวเนี้ย อ่าพอลูกพบกันครับ
คือคือตัวเนี้ยลูกลูกมันก็ขายได้หลายตังค์นะ
เป็นงูเหลือม morph ขายง่ายดีกว่าเพราะว่าตอนเด็กๆสีเขาจะสดมาก
สีเด็กกับสีโตต่างกันนะ ตอนเด็กจะออกแบบแดงๆนะครับแดงๆส้มๆถ้าเด็กยิ่งแดงโตขึ้นยิ่งเหลือง
จะเป็นเหลืองเข้มๆครับ นี่ตัวลูกเขานะครับนี่ตัวพ่อ
ประสบการณ์
พอลูกพบกัน ลำดับที่หกนะครับ morph ยอดนิยมเลยคืองูเหลือมอ่ะพอโตเขารู้เรื่องนะครับ เขาเข้าใจว่าเราไม่ได้ทำอะไรเขาแต่จะมีช่วงฤดูผสมพันธุ์ ฟีโรโมนเขาจะทำให้ เหมือนในธรรมชาติอ่ะงูเขาจะต้องแย่งตัวเมียกันนะครับ ถ้ามีฟีโรโมนตัวผู้เข้ามาในเขตเขานี่เขาไม่ยอม และเราถ้าเราไปจับไปอะไรเงี้ยเขาคิดว่าเราจะไปแย่งตัวเมียเขาหรือเป็นตัวผู้เข้ามา
ใช่ตัวผู้มาสู้กัน
ใช่ถ้าตัวเรามีกลิ่นตัวผู้นะครับเขาก็จะไม่ยอมเช่นกันนะครับต่อไปเข้าสู่ top five แล้ว Phantom ครับเดี๋ยวเราให้ดูลูกเขาก่อน
บอกเลยนะ ใส่กับตัวเมียตัวไหนคือติดไม่ต้องสแปร์
อืมนี่อยู่ไหนตัวผู้อยู่ไหน
เดี๋ยวนั้นอ่ะ เห็นว่า
ความโหดอะ
ตัวนี้ให้แบบสิบเอ็ดเลย
จริงไหมเนี่ย
มันโหดเท่ากับไอ้ทีบอลแหละแต่มันใหญ่ไง
อ๋อ
ใหญ่แบบ แล้วแบบมันคุมยาก
อืมอ่ะ
คือเอาออกมาไม่ได้
ตัวนี้เป็น morph อะไรเอ่ย Tiger Platinum Phantom ถูกไหม
ใช่ครับตัวนี้นี่ภูมิใจเสนอมาก
สวยมากนะครับ
เพราะต้องเอาไปผสมกับแม่ที่เป็น tiger plat
Phantom ตัวพ่อเขานะครับเป็นสายมาเลเซียครับ super form เขาจะได้งูขาวตาฟ้า Phantom ตัวนี้ตอนอยู่ที่มาเลเซียเนี่ยเขาไม่เคยได้ลูกเลย พอเลื้อยมาฝั่งไทยเนี่ยมาอยู่ฝั่งไทยนะครับได้ลูกทันทีนะครับ ครึ่งหนึ่งคอกแรกของเขาเราผสมกับแพลตินัมด้วยได้ Platinum Phantom
เขาเลี้ยงไม่ดีไง
หรือว่า
ที่ฟาร์ม RF เนี่ยสุดยอด
มันอาจจะเป็นตัวเมียฝั่งเขาไม่สวยเปล่า
ไม่ใช่ก็ มึงกับกูเลี้ยงกันไง
อืมคือเลี้ยงเก่ง
เลี้ยงดีเลี้ยงเก่ง
ทำเงินให้กับเราด้วยเพราะ
ใช่
Phantom ถือเป็นยีนใหม่ของงูเหลือมแล้วก็ยังใหม่ที่เมืองนอกอยู่นะครับ
ยีนใหม่
ตัวนี้ Tiger Platinum Phantom อ่ะเราดูพ่อเขาครับ ผู้จัดการเราบอกว่าระดับ สิบเอ็ด
ให้ดูแค่นี้ได้ไหม
นี่ดูลายนะครับดูลายได้ได้ได้ให้ดูแค่นี้ นี่นะครับ
มันก็เหมือนทีบอลอะแต่แบบสีมันจะดูซีดกว่า
ทำไมถึงต้องเอามาไว้ตู้ล่างครับ
เวลาจับเข้ามันจะได้เอาเข้าง่ายๆ
ไปแล้วอันดับห้าของเรา Phantom สาย RF ลำดับที่สี่ อันดับที่สี่ครับงูเหลือมดำ ตัวนี้มาอยู่ list อันดับที่สี่เพราะว่าการมาอยู่ฟาร์ม RF ของเขานะครับยากลำบากแล้วก็หายากมาก แล้วก็มูลค่าสูงมากครับดำอย่างไรเรามาดูลูกเขาครับนี่โอ้โห
อันเนี้ยอันเนี้ยคือมันไม่เหมือนพ่อตรงที่ว่ามันมี golden child นะครับเพราะว่าตอนแรกอ่ะเราเรากะจะให้ดำที่สุดอ่ะโดยเอาแบบยีน golden child ที่มัน
ใช่เพราะว่า Motley Golden Child ทำงูดำ
ใช่
แต่พอเราเอาตัวเนี้ยไปใส่กับ Golden Child ตัวเมียนะครับ ดำกว่า
ใช่ดำปีเลย
มีตัวหนึ่งท้องดำทั้งหมดลิ้นดำครับ
ตาขาว
และที่เรารู้ว่ามันถ่ายทอดเพราะว่าเราผสมไปอ่ะตัวนี้เป็นยีนเด่นแน่เพราะถ่ายทอดเลยแม่ Golden Child ลูกที่ได้นะครับได้สี่แบบได้ Golden Child ธรรมดา Golden Child ดำได้ normal ธรรมดาแล้วก็ normal ที่สีเข้มกว่าตัวธรรมดา ตัวนี้ก็เลยถ่ายทอดนะครับ อันนี้ความโหดระดับเท่าไหร่
สิบห้า
เป็นก็อดซิลล่า
เราเต็มสิบเดี๋ยวนี้ไปสิบห้าไปสิบ
เออเดี๋ยวมันเป็นก็อดซิลล่าทำไงล่ะ
พอลูกพบกันได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้พร้อมกันด้วย คือเหมือนกับเม็ดสีเหลืองเขาอะหายไปคือเป็นสีดำแต่ยังเห็น
ตอนนั้นมันพ่อขาว เป็นลายอยู่
ลายอยู่
หัวก็ดำด้วยนะเพราะว่าปกติงูเหลือมธรรมดาหัวเหลืองนะครับ
ครับ ใช่ตัวนี้หัวดำครับไปแล้วอันดับที่สี่ พ่อลูกไม่ได้พบกันนะครับ
เสียใจด้วย
นี่ ปีนี้เราจะเอาตัวเนี้ยไปผสมกับ
นี่ครับ
มอลเล่
มอดเล่ดูว่าจะดำแค่ไหนนะครับปีนี้เราจะใส่กับมอดเล่ครับ
มอดเล่มันดำนะพี่แต่มันไม่เงา
อ่า อืมเนี่ยปีนี้เราจะรู้กันนะครับว่า จะให้ลูกออกมาเป็นแบบไหนอ่าต่อไป
หรือว่ามันไม่นี่วะ
อันดับสาม สอง หนึ่งแล้วครับลำดับ top three แล้วครับ
สามอ่ะ
รับประกันความเด็ด คลาวครับปลายถอยคลาวคลาวอยู่นู่นใช่ไหม
ใช่
คลาวปีนี้เราทำได้เป็นข้อที่สองแล้วตัวนี้เลยเหมือนพ่อเขาครับ นี่ดูความงามครับ
เราคือั
คลาวต วนี้เป็นสาย prehistoric ก็ลุงเจอีกเช่นเคยครับลุงเจก็ไปเปลี่ยนชื่อเป็นคลาวสร้างมูลค่าเข้าไปอีกจริงๆคือ
ซูเปอร์ไทเกอร์แอนแท็ก
อ่า Super Tiger Anthrax ดูพ่อเขาครับพ่อลูกพบกัน
ไหน
อันนี้อันดับสามแล้วนะครับ ที่อยู่ในอันดับสามเพราะว่าเราทำได้น้อยด้วย แล้วก็พ่อพันธุ์ตัวนี้ ให้ลูกเยอะมากในเมืองไทยจะมีลูกสาย Het Anthrax เยอะมากมาจากตัวนี้ทั้งสิ้นนะครับสุดยอดพ่อพันธุ์ผสมอะไรก็ติดหนึ่งปีอ่ะได้สองแม่นะครับตัวนี้ใส่ตัวไหนก็ติด ดูโซมเลยเนี่ย
ไอ้นี่มัน
ผสมบ่อย
มันผสมเยอะเวลามันผสมมันจะไม่กินนะมันจะใส่อย่างเดียว
เราก็กระจายเชื้อ Het Anthrax ไปนะครับน่าหลายๆคนน่าจะมีอยู่นี่อ่าพ่อลูกพบกันครับ
ประสบการณ์
พ่อลูกพบกัน พ่อพันธุ์ตัวเก่งของเรา ดูเขาแก่มากนะ
ชอบลายหลังมันลายหลังมันก็ดูแบบแก่แล้วนะลายมันลอกหมดแล้ว ความจริงหลังมันจะเขียว
ขอบคุณนะครับอันนี้เนี่ยสามอันดับเนี้ยถ้าไม่มีตัวนี้ก็ไม่มีโก้ทุกวันนี้ขอบคุณนี่
ขอบคุณครับ
อ่าดีมาก
ๆขอบคุณครับ
เป็นโก้เป็นเด็กอกตัญญูนะครับ ไม่ใช่โก้เป็นเด็กกตัญญูนะ
กตัญญู
โก้เป็นเด็กกตัญญูนะครับ รู้จักบุญคุณของงูที่ ให้ชีวิตให้อนาคต ไปแล้วอันดับสามต่อไป อันดับสอง มาถึงอันดับที่สองแล้ว
ที่สอง
ตัวนี้เป็นงูเหลือมด่างครับ ก็คืองูเหลือมพายนั่นเอง
พาย
เรายังทำตัวเหมือนตัวพ่อไม่ได้นะครับเรามาดูตัวลูกกันก่อน ตัวนี้เป็น morph อะไรครับ
เป็น Golden Child Het Pied ครับน่าจะมีแพทด้วย
Golden Child Het Pied ที่ให้อยู่อันดับที่สองเพราะว่าเป็น morph ที่เราอยากจะทำมากและตัวผู้ตัวนี้ผสมเก่งมากแต่ว่าเป็นยีนด้อยพอเป็นยีนด้อยเราก็เลยต้องผสมตัวลูกออกมาให้ได้ก่อนตอนแรกเราก็ต้องให้ตัวผู้อ่ะ
ใช่
ได้ไซส์ก่อนสามปี ถึงผสมได้ลูกมารุ่นแรกนะครับก็ต้องรอรุ่นลูกเนี่ย อีกสี่ปีถึงจะใช้ได้
เป็นเจ็ดปี
เจ็ดปีนะครับอ่ะดูตัวพ่อกันเลยงูเหลือมด่างเป็นยังไงครับ
นี่ให้เห็นนะ
เข้าคาบปกติตรงนี้จะเป็นสีขาวสะอาดมากนะครับ
ตอนเล็กๆน่ารัก
<laughs> ตัวนี้เป็น tiger pied ด้วยนะครับสายบ๊อบคาร์ก
สวยนะพายเนี่ย
เราอยากจะทำมากๆครับงูเหลือมด่าง
อีกกี่ปีผมจะได้เห็นนะ
เฮ้ยต้องปีนี้ดิปีนี้เราต้องทำไม่ได้นะครับ
เราต้องเชื่อมั่น
ใช่ ปีแล้วเราพลาด โอเค เดี๋ยวเราได้มาดูอันดับหนึ่งแล้ว ผ่านไปแล้ว สิบเอ็ดอันดับทั้งหมดก็เป็นตัวที่ ทำลูกให้เรา ทำเงินให้เรานะครับทุกตัวยังอยู่ดีกันหมดอันนี้เป็นพ่อพันธุ์ รุ่นแรกของ อาร์ เอฟ อันดับหนึ่งเป็น
ลูซี่
งูเหลือมขาวครับทำไมถึงให้เป็นอันดับหนึ่งเอ็ม
เพราะว่าตัวนี้มันผสมลูกออกมาทุกปีครับแล้วอย่างหนึ่งอ่ะพ่อพ่อมันอ่ะแจกลายแพลตินัมได้หลากหลายเอาไปผสมกับอะไรก็ได้แพลตินัมเลยทั้งคอก
ตัวนี้เป็นจุดที่ทำให้ อาร์ เอฟ เราเน้นทำงูเหลือมงูหลามเป็นตัวทำให้เราต่อยอด ไปในม็อบอื่นๆได้นะครับเพราะเราทำงูเหลือมขาวได้นั่นเองและงูเหลือมขาวเป็นงูในฝันของพี่บีนตั้งแต่เด็กๆแล้วอะ อยากมีงูเหลือมขาว ในที่สุดก็มีจนได้และเราก็เพาะได้นะครับงูเหลือมขาวครับ
ใช่ น้ำขาวตอนเล็กๆน่ารักโตขึ้นก็น่ารักตอนเด็กๆจะเป็นสีขาวอมชมพูพอโตขึ้นมาหน่อยจะเป็นขาวนมนมละ
ขาวตาดำ
แล้วก็จะเป็นแบบขาวน้ำนม
อ่ะ เราจะให้ดูตัวพ่อเขาไหม
น้ำนมรู้จักน้ำนมไหม
พ่อลูกพบกันไหมตัวนี้ระดับอะไร
ตัวนี้ไม่เท่าไหร่หรอก
ตัวนี้เหมือนจะจะ
แต่มันมันมันกินใช่มันกินพี่บินเลยอะ
จะกินน่ะ ตัวสุดท้ายแล้วนะครับ
เดี๋ยวพี่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็น
เรียกว่าเป็นตัวที่
อย่าเพิ่ง
ดี
ทำให้มี อาร์ เอฟ ทุกวันนี้เลย
พี่ถ้ามันกัดหนูเป็นลมเลยนะ
จะเป็นลมทำไมล่ะถ้าถ้าเวลางูกัดได้แกล้งตาย
มาแล้ว
ไอ้ตัวเนี้ยมันไม่ดุหรอกแต่เรากลัวมันเองเพราะว่ามันตัวใหญ่
งูเหลือมลูซี่
ถ้าเทียบกับพายเมื่อกี้ผมว่าธรรมดา
ใครบอกว่างูเหลือมขาวเลี้ยงไม่ได้เลี้ยงไม่โตนะครับมีปัญหาไม่จริงนะครับดูตัวนี้ได้เลยครับคือลูกงูเหลือมขาวลูซี่เนี่ยจะมีตัวที่ระบบย่อยมีปัญหาถ่ายไม่ออกย่อยไม่ได้ไส้ไหลแล้วก็ไม่กินตัวพวกนี้ฟาร์มเราก็ปล่อยตามธรรมชาติเลยไม่มีไปยัดอาหารไม่มีไปช่วยรีดขี้แต่ถ้าตัวไหนกินปกติถ่ายปกติก็เลี้ยงเหมือนงูปกติไม่มีปัญหาอะไรเลย
สี ไม่ไม่ได้มีกักมีอะไรเลย
งูเหลือมขาวเราเลยให้เป็นอันดับหนึ่งของฟาร์มเราเพราะว่า
ทำเงินสูงสุดเพราะว่า
ทำเงินสูงสุด
ลูกมันอะขายได้ทุกปี
อ่าโก้ โก้เป็นเด็กยอดกตัญญูนะครับอ่ารู้ไหมว่าต้องทำยังไง
ผมจะ
ไม่ใช่สวัสดีขอบคุณครับ
ๆขอบคุณครับ
งูเหลือมขาวก็เลยได้เป็นพ่อพันธุ์อันดับหนึ่งฟาร์ม RF Reptile Factory ครับจบไปแล้วนะครับ สิบสอง สุดยอดงูเหลือมพ่อพันธุ์ฟาร์ม อาร์ เอฟ
RF Reptile Factory ครับ บางครั้งหลายๆหลายๆฟาร์มก็อาจจะมีนะ อันดับสิบอันดับอันดับหนึ่งถึงสิบ
ใช่
แต่อาจจะไม่เหมือนกันไง
story ไม่เหมือนกัน
ฮะ
นี่ก็คือตัวที่สร้าง อาร์ เอฟ ขึ้นมากับเราอยู่คู่กับเราตั้งแต่ชุดแรกเลย ยังไงก็ฝากติดตามรายการ
Snake Snake
Fish Fish
ทำท่าดิทำท่ามองกล้องด้วยเอารายการ
เออวะลืมลืมขอโทษ
รายการ Snake Snake
Snake Snake Fish Fish
Fish Fish
Fish.
ตับตะไคร้ด้วยครับ มาดูงูของพวกเรา ไปด้วยกัน
อืม
งูของเอ็ม งูของโก้ ครับ
อนาอนาคอนดา
วันนี้ก็ลาไปก่อน
ครับ
อ่ะ ตอนปลาตะเพียนครับ
ปลาตะเพียนเย
เรามีแขก่รับเชิญ พี่เก่งสยามเล็บไทย
เย้
อ่า สาธุ
อื ม <laughs> นึกว่าทำบุญ
อันเนี้ย
ตะภาพเหลือง
พบได้ทั่วไปในตลาดปลาสวยงามนะครับนี่ส่วนตัวนี้เป็น
อ่ะตอน จะกระโดดอีกไหม
ตะภาคใบไม้นะครับ
Snake Snake Fish Fish.
งูงูปลาปลา